วันนี้ธรรมะเล็กๆน้อยๆมาฝากก่อนนอนของคืนนี้ของค่ำคืนนี้เนาะ อืมวันนี้มานำนำเสนอง่ายๆคำว่านะโมนะนะโมแปลว่าอะไรนะ บางท่านก็เข้าใจแล้วบางท่านก็ยังไม่เข้าใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เผยแผ่เพื่อ ให้เป็นธรรมทานนะ เพื่อ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆพื้นฐานคือนะโมแปลว่าความนอบน้อม การแสดงความเคารพการแสดงความอ่อนน้อม โดยทั่วไปมัก ใช้ ในบริบท ของการสวดมนต์หรือแสดงความเคารพ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน การบูชาพระพุทธเจ้า คำว่าตัสสะนั้นก็เป็นคำสรรพนาม ที่อ้างถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใน บทที่รวมกัน ที่บอกว่านะโมตัสสะ แล้วก็ คำว่าอรหะโตในภาษาบาลี หรือว่าคำว่าอรหะโตนั้นก็ แปลว่า ผู้ไกลจากกิเลสผู้ห่างไกลจากกิเลสนะ แล้วก็และเป็น ส่วนหนึ่งของ บทสวดมนต์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ซึ่งก็แปลว่าความนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นี่คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะธรรมะก่อน ใกล้ถึงวันพระ ขอเจริญพร